สวัสดีหลานๆ วันนี้เป็นวันคริสต์มาส ซานต้าก็มาหาแจกของให้เด็กๆ มีของมากมายหลายอย่าง ใครที่ทำดี ซานต้าก็แจกเยอะ ส่วนใครที่ทำไม่ดี ซานต้าจะไม่แจก สำหรับคนที่จะได้ของตรงนี้ จะต้องเป็นคนที่หน้าตาหล่อเหลาเอาการ คนที่ร้องเพลงก็เพราะ มีคนรักมากมาย และยังมีกวางเรนเดียร์ตัวนี้ของซานต้าด้วย อีกสักหน่อยซานต้าจะไปแจกแล้วนะ แต่วันนี้รู้สึกว่ามีอีกหนึ่งทีมบนสรวงสวรรค์ คือทีมซัพพอร์ตธนดล ส่งมาให้ซานต้าเป็นคนแจก งั้นจะพาไปแจกนะ กับทีมซัพพอร์ตธนดล
เงินโดเนท
งั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวนะ แก่แล้ว ซานต้าก็ลืมลืมหลงหลง นี่คือเงินโดเนทของ
ทุกๆ คน
ทุกๆ คนที่รวบรวมมาให้ คนที่ดี คนที่เสียงเพราะ คนที่มีความสามารถอย่างธนดลจะต้องได้รับ ซานต้าก็จะเป็นผู้ที่จะไปแจกให้ เป็นตัวแทนของทุกคน FC นะ จะไปแจกแล้วนะ บ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ทำไมฝันเหมือนซานต้ามาหาเลยวะ แล้วฝันว่าซานต้าจะมาแจกอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นตัวแทนของทีมพี่ๆ FC ทุกคนมาแจกให้กับเรา มันคืออะไรวะ
กลับหลังหันดูสิ
เฮ้ย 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 หรือว่าความฝันเราเป็นจริงวะ ต้นคริสต์มาส เราไม่ฝันไปใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย จริงเหรอวะเนี่ย จริงเหรอเนี่ย ที่เราฝันเมื่อคืน เราฝันว่าซานต้าเป็นตัวแทนของ FC ทุกคน ที่เขาโดเนทเงินมาให้กับเรา ขอบคุณซานต้านะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่รวบรวมเงินมาเป็นของขวัญ Happy New Year ให้กับนุ๊กธนดล โอ้ย ดีใจมากเลย แล้วก็มีกวางเรนเดียร์ด้วย ว้าว สิริ แกะกล่องได้ไหม
แกะได้เลยค่ะ จะแกะกล่องไหนก่อนก็ได้
เราถ่ายรูปหรือยัง
เราจะยืนนิ่งๆตรงนี้ก่อนไหม หามุมเลย เธออยากอยู่มุมไหน
ฉันอยากอยู่มุมนี้
ไม่พี่อัน เธออยากอยู่มุมนั้นใช่ไหม ได้
ใช่ค่ะ
เธอยืนเลยนะ
ดีใจจังเลยซานต้าใจดีจังเลย แล้วก็ FC ทั่วประเทศใจดีมาก
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เธออยากเล่นท่าไหนอีก เอาเลย
อะไรนะ
เธออยากตั้งท่าไหนอีก เอาเลย
ท่านี้
ได้ เธอจะเต้นให้ซานต้าดูก่อนไหม
ถ่ายท่าดิฉันด้วยนะ
ได้ หัวเธอสุบเข้าไปแล้ว
ถ่ายได้ยัง
ถ่ายแล้ว หัวเธอสุบเข้าไปแล้ว
ขอบคุณนะ ฉันแกะได้เลยไหมสิริ
แกะได้เลย เธออยากแกะกล่องไหนก่อน
ฉันจะเริ่มจากกล่องเล็กก่อน นี่ ทำไม FC เขาช่างใจดีจังเลย มอบให้กับเรา
เปิดไฟ
ฉันขอแกะเลยนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดไฟให้ไหม เธอจะได้เห็นของ
เปิดเลย สิริ
เธออย่ารุนแรงสิ
เราดีใจไง ของขวัญปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมาก เราขอได้ไหม สิริ 2
เธอระวังมือนะ
เราไม่กลัวหรอก
เธอต้องใจเย็นๆ เธออย่ามือสั่น
ถึงแม้มือฉันจะโดนมีดบาด ซานต้าก็มาหาฉันอยู่ดี ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรที่ไหน เธอได้โบแล้วไง
ไหน
นั่นไงโบ
นี่คือโบของฉัน
ใช่ เธอต้องเอาไปแต่งต้นคริสต์มาสเธอนะ
อ๋อ อ่ะ ฉันเห็นแล้ว Happy Merry Christmas and Happy New Year
เราช่วยเธอจับไหม
นุ๊ก ธนดล โอ้โห พี่ๆทั่วประเทศใจดีมากๆเลย
นี่
พอหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
900 เก็บไว้ก่อน นี่ โบเราก็เก็บไว้นะ นี่คือโบอีกหนึ่งอัน เราจะไปแต่งต้นคริสต์มาส
เราอยากให้เธอหันอย่างนี้หาเรา
อย่างนี้เหรอ
เพราะเราอยากได้ฉากข้างหลังด้วย
ได้
โอเค
เราจะต้องรีบแกะ รีบแกะ เพราะว่าซานต้าจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ถ้าเราแกะไม่หมด ของมันจะไปกับซานต้า
ระวังมือเด้อ <laughs>
นี่
เวลาจะหมดแล้วนะเธอ
เฮ้ย โอ้
เธอใจเย็นๆ เธออย่าเอาท่าแบบนั้นสิเธอ เธอทำแบบนั้นไม่ได้
ฉันดีใจมากเลย พี่ FC ฉันใจดีกว่าฉันเหลือเกิน ดูสิ มากมายก่ายกองเลย ไม่รู้ว่าดึงถึงพรุ่งนี้มันจะหมดหรือเปล่า มันเยอะจริงๆเธอ ดูสิ
เธอใจเย็นๆที่เธอ เขาเขียนว่าอะไร
60,000 บาท นี่เธอรู้ไหม ถ้าแม่ฉันมาพรุ่งนี้
เธอจะโดนยึดหมดเลย
ถ้าแม่ฉันเห็น แม่จะต้องลักขโมยเงินฉันไปแน่นอนเลยฉันจะต้องเก็บไว้ดีๆ 60,000 บาท
แต่เราจะไปบอกแม่เธอ
อย่านะ
คืนนี้คลิปนี้เธอจะเต็ม TikTok แล้วแม่เธอจะรู้
เราจะไม่เล่นกับเธอนะ เราจะโป้งเธอ
แม่เธอจะต้องรู้ เดี๋ยวเราจะแท็กแม่เธอ
ไม่ได้ไม่ได้ นี่ ไม่น่ามีอะไรนะ
อ้าวใจเย็นๆนะ เธอใจเย็นๆนะ เราเสียวมือเธอมากเลย เธอเหมือนเด็กได้ของเลยอะ
ก็เราดีใจนี่
โอ้ยเสียวมือ
เราว่าแล้ว
เธอเซียนนะเนี่ย เธอรู้หมดเลย
ฉันเซียน
เอา
เอานี่ก่อน โอ้พอยังชั่วฮะไง
มาเราช่วยเธอจับดีกว่า
นุกธนดลคนโก้ไม่เป็นไร เราทำได้
<laughs>
นี่ไง โอ้โห พี่ๆน้อง FC ฉันใจดีกับฉันเหลือเกิน
เธอ เท้าเธอแหล่มากเลย
อ๋อ ขอโทษด้วยนะ ฉันยังไม่อาบน้ำ
เขาเขียนว่าอะไร
เมื่อยมือ มั่งไหม พักก่อนได้นะ ฉันดีใจ แบงค์พัน
เธอเมื่อยมือไหม
โอ้โห
อุ๊ย
เมื่อยมือบ้างไหมพักก่อนไม่พัก ถ้าเราพักซานต้าจะต้องเอาของทุกอย่างกลับไป ฉันจะไม่ได้อะไรเลย โอ้โห
อะไรนะ ยอดเท่าไหร่อันนี้
100,000 บาท โอ้โห
เราจะบอกแม่เธอว่าเธอได้เงินเยอะแล้วนี่
อย่านะ 100,000 บาท
ไม่มีแล้ว มันคือแกนสำหรับม้วน
เฮ้ย นี่อีก Merry Christmas and Happy New Year
เธอมาเราจับให้เธอดีกว่า
ได้
โอ้
40,000
ดึง
40,000 โอ้โห โอ้โห มีอยู่ ดึง
เธอรู้ถึงพลังรักแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว เราดึงผิดทาง
<laughs>
นี่ 5,000
กล่องนี้น้อยๆ เอาคืนได้ไหม
สงสัยซานต้ากลัวมันจะไม่ได้หลายกล่อง ก็เลยต้องแบ่งกันไป กล่องนี้แล้วกัน
เออเออดีๆนะ
กล่องนี้ซานต้าใส่ผิด
ซานต้าใส่ยังไง ของมาไกล ซานต้าเขียนว่าอะไร
ไม่มี
เออ แล้วทำไม
เอาอันนี้
เธอดีใจไหมได้กล่องเมื่อกี้
ดีใจหมดแหละ
ไม่มี
เฮ้ย
แหม เธอรีบดันให้เราเลยนะ แต่เธอไม่ให้เราช่วยอะไรเลยอ่ะ ดูสิ เธอทำไม
20,000
เฮ้ย
คนก็ดึงเกอร์นะจ๊ะ
เอา
ไม่มี
เขาก็บอกว่าคนโก้ดึงเกอร์ไง มันไม่มี ลองเรียกดูสิ อาจจะมีก็ได้
จริงหรือเปล่า
ไม่มี มันเป็นแกนคนโก้ โอ้ย ปิ้นหาเมิดแล้ว
ว้าหมดแล้ว
หมดหรือยัง
นี่คือของขวัญที่ซานต้าให้เรานะ
เธอลืมอะไรหนึ่งอย่างหรือเปล่า เธอดูบนต้นคริสต์มาสสิ
เฮ้ย
เห็นอะไร เห็นดาวเหรอ
เฮ้ย ลูกนี้ฉันอยากได้มานานแล้ว
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้หายากมาก ต้องไปหาในป่านะ
ใช่ มันคืออะไรเหรอ
มันต้องไปหาในป่านะ มันถึงจะมีนะ
อ๋อ ริบบิ้นนี้มันหายากมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยใช้ไปหลายม้วน นี่ริบบิ้นมาจากกรุงเทพนะ เธอไม่ต้องเอาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเอาเอง
อ๋อทอง เราเห็นแล้ว ขอบคุณครับ วันนี้ก็ขอบคุณพลังรักจาก FC ทุกคนเลย โอ้โห มันเป็นเงินที่เยอะมาก 300,000 กว่าบาทเลย 320,000 กว่าบาทเลยนะครับผม
330,000
ฮะ 300,000 เท่าไหร่นะ
อ่ะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดูก่อน
สาม เนี่ย บอกแล้วก็ลืมแล้วอ่ะ เดี๋ยวเด้อ
ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ 300,000
330,000ไหม
30,000
นั่นแหละ
นะครับ
313,300
313,300
ใช่ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆ แล้วก็รวมกับทองด้วยนะครับที่อยู่ข้างบนนะครับ
ใช่ค่ะทอง 2 บาท
ขอบคุณพลังรักจาก FC ทุกคน ไม่เคยคิดเลยว่าแค่วันปีใหม่ วันคริสต์มาส เราจะมีเงินที่ทุกคน support ส่งมาให้เราเยอะขนาดนี้ ก็ไม่เคยคิดจริงๆนะครับ ขอบคุณพลังรักที่รักในตัวนุกนะ ที่รักในตัวตนที่เป็นนุก ทุกๆคนทุกๆอย่าง ขอบคุณจริงๆ มันพูดไม่ออกอะ มันเยอะมาก มันเยอะมากจริงๆ ขอบคุณต้นคริสต์มาสด้วย ขอบคุณทุกอย่างที่มอบให้กับเรานะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กดี แล้วก็จะน่ารัก จะผลิตผลงานที่มีคุณภาพแล้วก็ดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชมกันครับ ขอบคุณนะครับ